จังหวะเตะขวานี่ทำได้ดีนะครับนี่ครับมาแล้วครับเอาซ้ายคืนครับ เอาละครับเปิดเกมไวเลยครับคู่นี้ไม่ต้องดูชั้นดูเชิงกันครับ
ก็ถือว่าได้ศึกษาดูฟอร์มของคู่ชกมาแล้วนะครับจากการชกนัดแรกนะครับ ขยับเดินเลยนะครับแหมวันนี้โอ้
มาแล้วครับ โทษทีครับ เน็ตไม่ค่อยดีครับ โทษทีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจด้วยนะครับ
คู่นี้ ถีบซ้ายครับมดเอ็ก ความเป็นมวยเนี่ยนะครับน่าจะอยู่ที่เสือดุสิตนะครับ แต่ว่ามดเอ็กครับถือว่ามีพัฒนาการเลยนะครับนี่ขนาดไม่เคยมีประสบการณ์ในการขึ้นชกแต่ว่าถือว่าทำหน้าที่ได้ดีมาก
โอ้โหดูครับดูลักษณะการล็อกครับ โอ้นึกว่ามวยอาชีพครับมีเหลี่ยมด้วยครับ พยายามล็อกตีครับเสียบเข่าซ้ายครับเสียบเข่าซ้ายมดเอ็กเสียบเข่าขวาครับ โอ้นี่ยกแรกครับใส่กันเลยครับ
วางเกมมาเดินเร็วเลยครับ เสือดุสิตเน้นวงในเป็นหลักครับ จุดเด่นของตัวเองนั่นคือวงในครับ ถ้าอยู่วงนอกนี่แข้งของมดเอ็กจะทำงาน โอ้ชุดเมื่อสักครู่นี้ ทำได้สวยทีเดียวครับ เสือดุสิตขยับเดินเอาละครับพยายามจะซ้ายนำก่อนมีวุฒินำวงในเอาละครับถ้าวงในนี่เสร็จน้ำเงินนะครับดูครับ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ ภาพมาแล้วนะครับ
โอ้โหโดนหักล้มลงไป
เป็นจังหวะที่ตัวเองจะ ตีเข่าขวานะครับขามันลอยครับ โอ้เดือดแล้วครับคู่นี้ครับเร็วมากครับ เตะซ้ายมาครับพยายามบวกหมัดนะครับทางด้านของมดเอ็ก จับได้มาไม่ใช่อาชีพถนัดด้วยครับ วงนอกครับทางด้านของมดเอ็กยังไงฮะ หันไปมองทีมงาน หายใจ ทางปากแล้วนะครับตอนนี้ครับ
ครับ โอ้ยกนี้เสือชิงทำก่อนเลยครับเอาทีมา เสือยังไงครับปีเข้าหาครับเอาต่อยก่อนต่อยแล้วจับในเสียบเข่าครับเนี่ยฮะแกมั่นใจในวงในครับเพราะว่าลักษณะการจับนี่ก็จับได้เปรียบครับ แล้วมีเหลี่ยมด้วยนะฮะเสือ ปลายยกที่หนึ่งครับผ่อนเกมไปบ้างครับ ต้นเกมเร่งไปเยอะครับ ขยับเดินต่อ มีเร่งมีผ่อนครับ ทางด้านเสือดุสิต ส่วนมดเอ็กยังไงดีครับ แม่ยกนี้ ตั้งรับเยอะเกินไปหรือเปล่าครับ เสือขยับครับช่วงปลายยก เตะยังครับยังไม่ได้จังหวะ
แข้งไม่ทำงานเท่าไหร่ครับวันนี้มดเอ็กบางแค ไม่เหมือนกับนัดแรกนะครับที่เตะเอาแมงปากดำนั้นเอียงไปเลยครับแต่วันนี้ไม่มีจังหวะได้ออกแข้งสวยๆเลย ว่าเสือนั้นจะอยู่ในระยะห่าง และพอเบียดในปั๊บก็ถึงตัวทันทีครับ
ซ้ายหรือขวาของเสือดุสิตนี่คือเขาไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ก็ได้แต่เป็นลักษณะกระแทกแบบนี้ครับ เพราะว่าข้อมือไม่ดีนะครับมือมีปัญหา แต่วัดในนี่คล้องได้ก็แหมฟ้าไม่ผ่าก็ไม่ปล่อยเหมือนกัน ติดตามดูนะครับ ยกที่2ครับคู่ที่2นะครับคู่ปิดท้ายมวยรอบกาลครั้งหนึ่งไฟบายสิงห์มาวินนะครับเพื่อหาผู้ชนะเข้ารอบตัดเชือกครับ
ก็คนนี้แหละครับคู่นี้แหละครับคนสุดท้ายคนที่4ครับใครจะทะลุ เข้าไปถึงรอบตัดเชือกหรือว่ารอบรองชนะเลิศครับ จบจากคู่นี้ก็จะมีการจับฉลากเลยนะครับประกบคู่ในรอบรองครับ เราจะได้ชมกันครับ ยังไงดีฮะกระจับ เคลื่อนหรือเปล่าครับ ยังอยู่ดียังอยู่เหมือนเดิมครับตามต่อครับ ยกนี้นี่มดเอ็กยังไงดีครับจะเดินหรือเปล่าครับ พยายามจะเตะซ้ายครับ ก็ยังไม่ชัดเท่าไหร่
มีลูกถีบทำลายจังหวะนะครับทำให้แข้งขวาของมดเอ็กซ์หนึ่งแล้วครับซ้ายพอได้ครับดีดเข้าไปหน้า พยายามจะเล่นเกมยาวๆครับมดเอ็กซ์ เสือนี่ ไม่บุ่มบามนะครับ
ครับ
นานๆออกรอจังหวะเข้าวงโอ้โหหมัดซ้ายแข้งซ้ายตามมาครับ ชุดนี้สวยเลยครับ
โอ้โห ครับแม่ครับต่อยซ้ายครับต่อยซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็เตะซ้ายครับสวยงามนะครับ จังหวะของเสือดุสิตครับมดเอ็กซ์นี่วันนี้ออกแข้งน้อยไปนิดหนึ่ง ขยับครับมดเอ็กซ์ครับต้องสร้างจังหวะเตะเยอะๆนะครับ โอ้โดนตัดล่างครับ แล้วครับในครับตีเข่าครับตีเข่าแล้วก็พยายามไม่ให้มดเอ็กซ์ตีเข่าได้ครับเพื่อมาเล่นวงนอก
ครับ
มาเล่นวงนอกปุ๊บต้องพยายามสร้างโอกาสในการเตะนะครับ
มาถึงตอนนี้ยังดูช้าครับมดเอก นี่ฮะเอาพยายามบวกหมัดครับดูวงในครับเสียบเข่าครับ เสียบคืน ผัดกันเสียบครับ โอ้โหเหลี่ยมนี้ของเสือครับทำได้สวยงามเลยครับ ปัดเอามดเอกล้มลงไป มาถึงตอนนี้นี่ยิ่งชกยิ่งมั่นใจครับเสือดุสิตนี่ฮะ จริงเตะก่อนเลยครับเอาต่อยเตะอีกทีหนึ่งครับซ้ายยาวๆครับโอ้โหเบิร์นไป2-3แข้งครับ เด้งตีครับ เสียบเข่าครับโอ้ตอนนี้นี่คิดอะไรทำได้หมดเลยครับ
ชิงทำก่อนนะครับไม่ได้เข้าแบบบุมบาม หาจังหวะวางแข้งวงในก็มีเข่าในครับตอนนี้ โจทย์ยากของมดเอ็กซ์แล้วนะครับเพราะว่าแข้งขวาวันนี้ แม่เคยเตะอเมงปากดำนั้นหันเอียงหันข้างไปแต่วันนี้ แข้งขวาทำงาน
เร่งเกมเลยนะครับทางด้านของมดเอ็กซ์บางแคครับ แล้วในก็พยายามไม่ให้เสือดุสิตได้ตีเข่าได้ครับ นี่ครับทีมงานสั่งลุยนะครับ สั่งลุยแล้วครับเตะซ้ายมาโอ้ยศอกแล้วหลุดเอายังหันมาคว้าไว้ได้
เสือนี่นอกจากจะมีเข่าวงนอกแกก็มีแข้งซ้ายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้าย อ่ะมดเอ็กโอ้โห หวดบนครับเกือบก้านคอเหมือนกันครับเนี่ยต้องอย่างนี้ครับต้องเร่งเกมแบบนี้ครับ ลักษณะการเตะของมดเอ็กเตะเมื่อไหร่ก็ได้เชียร์เมื่อนั้นแหละครับ หวดยาวๆครับ อ่ะคึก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 อ่ะต่อยต่อยต่อยเสียบเข่าครับ อ่ะเสียบเข่าเสียบเข่าซอยเข่า ไม่ชัดเท่าไหร่ครับ
พยายามจะเร่งนะครับในช่วงต้นน้ำครับ1นาทีแรก ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับในช่วง1นาทีแรกก็แม่นี่ครับได้มีแทงเข่าซ้ายครับ เอาละครับขอโทษขอโพยกันนิดนึง เริ่มใหม่ครับ มดเอ็ก
มาเร่งเอาช้าไปหรือเปล่านะครับมดเอ็กครับ เอาละครับพยายามเดินเข้าหานะครับต่อยครับต่อยขวาครับ แล้วในมาตีเข่าครับแม่มาตีเข่ามาตีเข่านี่มันเข้าทางเสือเลยครับ
ยังไงครับช่วง ครึ่งยก หลังครับยกที่3ครับ ผ่อนเกมแล้วเดินต่อ ผ่อนเกมเดินต่อครับจิ้มจิ้มหมัดต่อยต่อยต่อยครับต่อยครับ ก็ยังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับ เสือก็กอดเอาไว้ครับเผาเวลา
รู้สึกว่าจะแตกด้วยนะครับที่บริเวณคิ้วของเสือดุสิตนะครับ
โอ้ โดนศอกหรือหัวชนกันหรือยังไงครับ เสียบเข่าเสียบเข่าเสียบเข่าครับ ก็ยัง ไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
เอาละครับรู้สึกว่า จะแรงต้นน้ำนะครับตอนนี้ ยังไม่หมดความพยายามครับอ้าวตี ตีครับ ยกนี้ ทำได้ดีขึ้นครับมดเอ็กบางแค
นี่ครับเรื่องของกำลังถึงไม่ถึงนะครับ แต่ว่าก็ยังทำหยุดๆนะครับแต่ว่ามีความพยายามที่ยอดเยี่ยมนะครับมดเอ็กบางแคครับถีบเอาไว้ครับเอาหมัดซ้ายครับ เสือแล้วก็เข่าซ้ายเข่าซ้ายครับมดเอ็กครับ โอ้ได้เฮได้เชียร์เลยทีเดียวครับ
เอาละครับโอ้แกซอยยิกเลยครับ ซอยยิกยิกครับ มีอีกไหมครับสักชุดไหมครับ ช่วงปลายยกสุดท้ายครับ พยายามจะเข้าไปเสียบเข่าเสียบเข่าแต่ว่าเสือก็ตั้งกำแพงป้องกันตัว เอาละครับโอ้โหกองเชียร์เชียร์กันมันมากครับ กองเชียร์เชียร์กันมันมากครับช่วงปลายยกสุดท้ายอ้าวแล้วก็หมดยกครับ เอาละครับเดี๋ยวมาลุ้นครับ เดี๋ยวมาลุ้นคะแนนไปพร้อมๆกันครับจะมีการประกาศคะแนนบนเวทีนะครับ โอ้ชกเสร็จก็ก้มกราบครับเป็นเพื่อนกันครับ ถือว่าชกกันได้อย่างสมศักดิ์ศรีจริงๆครับ เดี๋ยวลุ้นครับบนเวทีครับพิธีกร ทั้งสองคนครับกำลังขึ้นไป นะครับ จะมีการประกาศคะแนนอย่างที่บอกนะครับ โอ้โหบรรยากาศในเวที ตะโกนชื่อทั้งสองฝั่งครับ
ต่อไปนะเป็นการประกาศคะแนนนะรวบรวมคะแนนจากคณะกรรมการนะ ต่อไปนะเป็นการประกาศคะแนนนะให้คณะกรรมการรวมคะแนนให้กับพี่ป๋องของเรานะ จะมาประกาศผลว่าใครเป็นคนชนะนะระหว่างมดเอ็กบางแคหรือเสือดุสิต ต้องบอกก่อนว่าเป็นการชกที่แบบว่าสูสีคู่ขี้ นะ ไม่มีใครยอมใครนะจนวินาทีสุดท้ายจริงๆและผลคะแนนอยู่ในมือของพี่ป๋องแล้วนะฮะเรามาฟังพร้อมกันนะ
พร้อมแล้วนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับคะแนนอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับ กรรมการสุวิทย์การีชิต กรรมการชัยยุทธขำนเรศ และกรรมการชุมพลอินตยศ ให้ผู้ชนะ29คะแนน ผู้แพ้28คะแนน
โอ้โห
และผลการแข่งขันในคู่นี้ ผู้ชนะได้แก่ นักชก มุมน้ำเงินเสือดุสิตครับ
โอ้โห
เป็นฝ่ายชนะคะแนนทางด้านของมดเอ็กซ์บางแคไปได้อย่างสุดมันจริงๆครับ
ขอแสดงความดีใจ ขอ